สบายดีทุกคนสบายดีตอนแลงๆตอนค่ำมื้อนี้ อัน สิมาเฮ็ดอันทุกคนตอนตอนกลางเว็นนะ <laughs> ตอนกลางเว็นนะค่อยเฮ็ดกะทิแตงเนาะตอนแลงๆค่อยไปหาหน่อไม้ ค่ำมาอีกทุกคน เฮ็ดอันเมนูไก่ อีพอเฮ้ยเฮ็ดอันข้อยก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อแบบนึ่งไก่ทุกคนนึ่งไก่แต่ก็มาเบิ่งเนี่ยทุกคนว่ามันเฮ็ดแนวใดอีพอเพิ่นบอกวิธีเฮ็ดแล้วแบบข้อยก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อหน่อไม้ฮะ แต่เอาสุดสาวได้บ่ก็หลาย หน่อไม้หามื้อนี้เลย นี่มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูไก่ทุกคนน้ำยังทันอาบเลยตอนนี้นะ สิฮอดแปดโมง ไก่สองตัว เดี๋ยวเอาน้ำร้อนมาลวกก่อน มาทุกคนน้ำคือสิแห้ง โอ้ยลวกไก่ก่อน ร้อนร้อนร้อนเออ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  ร้อนชุดชุด เอ้ย โอ้ ร้อน มื้อนี้วันศีลใหญ่ทุกคน อันถ้าอีอีแม่กัน แม่ว่า ดำหน้ามีเฮอมีเฮอฮอดวันศีลวันศีลแห้ง แต่เฮาก็แล้วหน้าก่อนทุกคน ก่อนวันศีล โละหลายยันชิ้นไก่เปื่อยไก่น้อย ว้าว จับก็บ่ได้ล่ะ นี่ทุกคนรูมตีนออกก่อน มันไก่น้อยมันโละกับแบบ สบายแต่ แต่มันจะเปื่อย เปื่อยไวชิ้นมันอ่อน โละหึงหลายก็ไม่ได้อีก เพราะคันมีเฮ็ดก็ให้เพิ่นเฮ็ดเนาะก็บีให้เพิ่นเฮ็ด ก็เลยเฮ็ดเองจ้ะ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนึ่งไก่ ผู้เลอมีวิธีเฮ็ดอันนึ่งไก่แล้วเลยก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยทุกคนข้อยก็อ่านทุกคอมเมนต์แต่ว่าอันบ่มีเวลาตอบคือว่าอะไรทุกคน ค่อยเข้าไปอ่านอยู่ อืมมีอันนั้นไปเลย แต่ก็ดีกว่ามันเปื่อย อันนี้เวลาอันวิธีวิธีนึ่งไก่ของพ่อค่อยอันนี้อันนี้พ่อค่อยบอกมา แต่คนอื่นเฮ็ดนะเด้อก็ยังบ่ฮู้เนาะ เพราะข้อยก็ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เทื่อแรกเลยเด้เทื่อทำอิฐของข้อยเลย พ่อบอกนั่นเลยก็เฮ็ดตามนั้นล่ะ ยังบ่เคยเฮ็ดไก่อบเฟืองจักเทื่อทุกคนบ่มีไก่ เฮ็ดก็ย้านมันบ่เป็นมันบ่มีอัน บ่มีอันโกปีนี้น่ะปีก็นี่เด้ตอนปั้นข้าวนะคิดว่าสิอันเฮ็ดไก่อบเฟืองแล้วแหละ แต่บ่ได้เฮ็ดซ้ำ เฉพาะเพิ่นนอนเนาะเพิ่นบ่ได้ลงมาซอย ลูกสองตัวพร้อมกันโลด นี่ทุกคน นี่ ตัวนี้สีเหลืองตัวนี้สีขาว มันก็คือคนเฮาแหละมีดำก็มีขาวนี่ สีผิวนะทุกคน ได้สองตัวตอนนี้เฮาลกขนแล้วแล้วนี่ สองตัวเดี๋ยวเฮาสิ สำระทางในมันก่อน ทวินเฮาก็เอาเหนียงมันออกก่อนเด้อ ฉีกลดหนังมันหนังมันก็อ่อน เอาอันนี้มัน เอาอันมันเก็บอาหารชื่อตอนมันกิน มันกินตอนแรกนี่ ไก่บ้านเฮาเนี่ยทุกคน ดูอันนี้ปีมันหักนะกระดูกฉีกแล้ว คันได้ยุ่งกินขนาดเลย
ยุงกินทั้งหลัง
อืม ยังบ่เคยอันเฮ็ดอัน เจาะทางก้นมันจะคืน ต้องปาดหูก้นออกค่ะ หูทวารหูทวารของมันเอง หูทวารไก่ มื้อนี้ว่าสิแกงหน่อไม้ปะไว้อีทุกคน แม่ตื่นมามื้อเช้าบ่มีแนวกินแม่คันปะคันปะไว้จนฮอดมื้อเช้ามันมันมีเป็นหัว
มันก็อ้าวแหละ
เออเอออ้าวอ้าวคืนนั่นแหละอ้าว ว้าย ขี่ไก่ นี่ เอาก้นออกมา แบบนี้เลยพอพอเลย ยังบ่เคยเฮ็ดคันเขาเฮ็ดผ้าขวัญกะเขาเอาอ้อทางก้นคือกะ เขาเพื่อยื้อไก่งามดิ นี่เอามาทุกคน ยังสายอันนี้ เออสายท้อง เบอ <laughs> เต็มเสื้อ ขี้ไก่ สำเร็จ มีแต่ หักกับมาคลีนมัน ให้มันแซ่บๆซุปเองก็ตักเลย เหม็นขี้ไก่ขนาดเลยทุกคนล้างก่อน ล้างเลยก็คือเก้าคะแนนมันอยู่กับตูพระเจ้านี่มันไม่ได้อยู่บนอื่น มันเหม็นไหมก้มให้เหม็น มักไก่กัน ที่น้ำเนาะ ล้างอีน้ำนี่ก่อนนะ ล้างหลายก็มีอยู่เนาะ ทำมือของพี่อ้อมือ นี่ทุกคนแม่เตรียมกระเทียมแล้วก็โรซิเกอร์ไว้ แล้วเราก็สิตำ แม่เสื้อซีอิ๊วเนาะ ซีอิ๊วกับผู้ชูชีวิต ละลงไปเลย นี่มันบ่เข้ม พอ เดี๋ยวมันสิเบิด ขนมน้ำตาล ขนมลงไป พอ
ไม่เชื่อไม่ได้ใช่ไหม
แป้งโนกับเกลือเลยคือจะซื้อให้
เอาไว้
พ่อพ่อน้ำตาลคือหลายแค่ หมดเอ็นห่างคือละ มาทุกคนนี่ มีขนมแล้วก็เกลือแล้วก็แป้งโนบ่แม่
เพื่อนเอาพริกไทย
ใช่อ๋อแม่สึก คือขนมนี่
กระเทียม
เพราะเราบ่ค่อยกินพริกไทย แล้วก็กระเทียมให้มันหอมๆตำแล้วก็มามักทุกคน เอาพัดลมมาเปิดได้ยุง ยุงหลายพุทแม่เป็นแบบสีสันมันนะเขาซื้อน้ำซีอิ๊วแล้วก็งามเลย
เมื่อเขาได้ซื้อแล้วนะ
ตอนมันเละๆค่ะมันจะหอม นี่ หอมหอมโฮจิเคอร์ โฮจิเคอร์หอมโฮจิเคอร์ อ๋อบอกจอเข้าไปซะละ เอาปะพี่เอง พอแล้วทุกคนมาตักตักมามักไก่ คือมันคือมันมักไก่ นี่
ขวดมันแกวนมันอะไรเนาะ
อยู่ซับรุนเลย
แกวนมันอะไรเนาะ ก็ล่นเฮาข้าไปยังมานั้น แบกเอาไหมนะ ของ ว่าตัวนั้นมันดู
ถ้าเล่นให้มันโทกัน
เออ
เอาเลย เข้มไปแล้วแม่ ไก่สองตัวเนาะใส่เยอะขนมตัวเลย เอาปะมัน ลองนึงลองนึงเสื้อซึ่งทุกคน ไม่ได้อยู่แต่แต่ว่ามันเป็นแบบนี้ กล่องคนกระโดด เออได้อยู่ได้อยู่ นี่ได้อยู่ทุกคน อันบ่ค่อยได้ใส่อันนี้นะตั้งแต่ ตั้งแต่ได้มาบ่เคยใส่ บ่เคยซื้อผมแถมรถจักร แถมรถจักรอีพอ
มันยากโลสิบล้าน อืมเคยได้ใช้มันลองใช้ลองเบิ่ง
หลอกใส่หลอกบึง
เอามาแล้วไม่เคยใช้จะคือ ถึงเขาแถม
แถมรถ เออเขาแถมรถแถมรถจักร
อยู่มอ
อืมเขาต้องซื้อน้ำก่อนแบบนี้
ไปเสิร์ฟมาไว้หม้อแล้วเสิร์ฟอันนี้ไหม
นี่ แบบนี้เลยทุกคน คือละแมนแบบนี้แหละแบบนี้บ่แม่แบบนี้บ่
อืมคือเจ็บได้ไหม
แยบบ่ แยบเลยบ่
อืม
มาล้างอันนี้ก็ยังเอาขึ้นไปเสียบก็คือ
ไปเสิร์ฟสโมเย่อยู่แล้วนะ
นี่ทุกคน เอาสิอันล้างโคกล้างซ่าแล้วก็ในแม่ซ้อมมาใหม่ทั้งต้มเนี่ยแล้วก็ทั้งแกงเนี่ย หม้อใหญ่เอ้ยมันจะแกงไว้บ่
ต้มดูเปื้อมันนะ
น่ะ เขาต้มค่อยกระปู ต้มกระปูจาน แม่หน่อไม้ ตัวแม่จับนี่บักแง่
เป็นกระสาบนะ
ล้นกระซามเลยได้มาเทลงกระซาม เดี๋ยวขึ้นนึ่งอันนี้ก็ทุกคนเอาไปลงทางแดงก่อน ยุ่งกิน ขึ้นนึ่งไก่แล้วค่ะก็ลงมาลงมาใบหน่อไหม นี่นะจ๊ะ เดี๋ยว นักจังเลยไม่เหมือนหุงข้าวเลย หม้อนี่ใช้แต่หุงข้าวกินกับแกงหน่อไม้นี่ทุกคนขึ้นมาถึงเหินแล้ว มันเจ็บๆ เราก็ไม่เคยใส่สึก บ่ฮู้ว่ามันสิสุกหรือบ่เอ็ดแบบนี้นะ คันบ่สุกกะ นึ่งอีนึ่งอีหอมนึงแล้วก็พีนตัวใกล้เดี๋ยวใส่ สองตัว ไปลงไปไว้หน่อไม้ทุกคน ถ้าใกล้สุกเช็ดก่อน โอเคไป มาทุกคน อันตัวข้าวซ้อนต้มเนี่ยอันตัวนี้ชิต้ม ค่อยสิเอาอันน้อยๆอันแกงค่อยมาแกงอันน้อยๆมันจะคือแบบคือแกงลูกไม้กระเสนนี่แบบนี้ มีมีลูกไม้กระเสนเดี๋ยวนี้นะ แต่เก้าโอ้ย โอ้ยแข็ง ซับแข็งๆเลยค่ะยามซับผ้า
เนาะแกงแบบนี้
มีอันดูขาวๆแบบเฮาขุดเอาเป็นปลายก็มีแหละ ฉันเอาตัวใหญ่นะไม่ได้กินยอดพร้อมเอาตัวน้อยผมเดี๋ยวมักเขามักแบบนี้ มักเอ็นแบบนี้ทุกคนนี่ เห็นแบบนี้ นี่ถ้าเป็นแบบเป็นแช่แบบนี้ค่อยมักนะ กินแล้วก็แบบยำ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 แบบแม้นแบบมันแก๊ดแก๊ดแก๊ดเขายำแบบแบบนี้นะ คือรู้ไหมเกษตร แต่ว่าเขาสิเอาดูง่ายปนน้ำนี่แบบนี้ดูขาวๆแบบนี้ แต่สะอ่อนที่ได้ไปเห็นแล้วก็ ดูต้นๆไว้นี่เขาก็ซับเอาแต่ตูดมัน เอาหมดแบบเลยก็เอาหมด แบบนี้แม่แกงคือไม้ไรเนาะ รู้ไม้ไรแสบกว่าทุกคนรู้ไหมอันนี้เขาก็ขายไปไหมเขาขายไปไม้ไม้บุง
ขายล่ะ
ขายไปเป็นมัดบ่
อะไรที่เขาขายเลย
อย่างนี้เนาะค่ะว่าเอาขายกันเนาะ รู้ไหมไรมันสิเป็นราคานะมันสิแพงมัดละสิบพันแถวบ้านเฮาผัดบ่ค่อยมีก่อมันหลายเขาถางหมดมีแต่ที่บ้านอื่นเขามาขายอยู่ตลาดแต่เดี๋ยวนี้บ่มีตลาด
เดี๋ยวนี้เจ๊ก็เอสวนเป็นต้นมาแล้ว
ทางหลายทางเอสมต้นมดหอมแห้งทุกคนหักอะหักกระส้มไม้แล้วหักใบไม้แล้วมือยังเป็นหอมหอมคือแบบอยู่เลยนี่ว้าวขายเบิ้งเลยทุกคนนี่มันชุกอยู่เลยพีนก่อนมาทุกคนมาพีนพีนไก่มันเป็นอะไรโอ้ยมันหอมเดี๋ยวมันต้องแบบพีนเธอละตึกฮ้อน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 หอมหอมโย่มันคือแบบนี่คือการนึ่งไก่ครั้งแรกครั้งที่ทำอีกที่เคยเฮ็ดมานี่ชุกทั้งมวลนี่ชุกทั้งมวลเด้อบ่เว้าเด้อนี่เด้อถึงเฮาสิบ่เคยนึ่งใส่ซึ่งหากก็นึ่งเป็ดอยู่เนาะนี่เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเหมือนเหมือนแบบคืออยู่เมื่อกี้เลยคือบอลมันอยู่เมื่อกี้นี่สีสันสวยมากหนังมันก็จะเปิดกันนะทำบัดจี้ทุกคนบัดได้จี้หอมหอมหอมโฮซิคือไงมาอัดไว้อีกทีหม้อมันก็หูเลยเนาะเมนูเลอะเลอะที่มันซุกน่ะมันสีมันสีอันแตบมันสีอันเป็นสีแต่อันเมนูเลอะที่มันยังบ่สุกก็ห่างกับหูเลยเลยเขาย่างลงไปเมื่อกี้อีเมลว่าแมวว่าหม้อกระหูทั้งมวลเพราะว่าอันเวลามันสุกมันสีเบาะเฮาโดยการเปลี่ยนสีเดี๋ยวทาอีกก่อนทุกคนอีพอก็ทากินข้าวอยู่บางเทื่อก็เอ็ดแจ่วซีฟู้ดกินกับอันเนี้ยหรือเอ็ดแจ่วส้มมามามาทุกคนตอนนี้ไก่เฮากับซุกแล้วบ่แม่นเฮาปะสึกของเฮานี่เฮาปะสึกของเฮานี่ว้าว ปรุงก่อน อุ้ยน้ำยังพดอยู่เลย อันนี้น้ำอันนี้นะมาดูน้ำความเข้มข้น น้ำนี่เอ็นพอที่จงไว้สดเด้อ เอาต้มต่อกัน ต้มให้น้ำมันพดเพิ่มมัน กว่านี้ นี่ไก่ของเราทุกคน อ้ายหอมหอมขนาด มาเด้อ อืมเอาตอนหัวชิเกอร์ลงไป ปะให้มันพดอีกก่อน น้ำเห็นน้ำมันแดง ร่างก้น ไก่ของเรา แจ่วของ กับน้ำสดแม่โทษมาอืม
นึ่งชะนีบ่
อืม เนี่ยนึ่งเถอะนี่
โอ้ เกิดแล้ว
นึ่งเถอะนี่แบบนี้แบบนี้
แนวมันก็บ่เอ็ดได้เลย
นักน้ำมันกระลง
น้อยเลยงามเลย
เนาะมาอยู่ พี่ก็ลังมาดึงข้าว
กินใบเถาะน้ำ ก็
เออเลยกินข้าวเอาหูชนเฮา โอ้ยเขาเอาโจหูชนเขาแจ้งคือหาย
รับไปเลย
กินได้ทุกคน มาเลยทุกคนข้าวช้ำดึก
แก้วตัวเยอะแก้วชุ่มๆครับ
สิบโมงกินข้าว
สิบโมงแล้วสิไหวฉะนั้นวะ
เก้าโมงกว่า
หาแห้งขามแล้ว
ที่ห้าสิบโมงอะ
นึ่งไก่นั่นชุกเนาะ เลยกินข้าวดึก
กินข้าวดึกนี่
ทำไมต้มไว้แกงเมื่อเช้า
อือหือ
เปิดมาเลย
เอา
อันนี้
เปิดยังไง
เป็น ความคิดที่พอเฮ้ยนึ่งไก่ทุกคนมาเลยทุกคนข้าวสำลึกเอาเลย
เดี๋ยวเด็กนึงนะมันใช้ตาเลย
จำแจ่วก่อน
มาไหมพ่อ
บ่ขัดจับแจ่วก่อนเดี๋ยวชิว่าเป็นย้อนเฮาเฮาสิกินซีนก่อน
กินมากินมั้ง
อืม อืมเปิดครับ
กินเจียว
อืม
อืม
อืมเอาเองสุก
จับ แจ่วที่เขาเสิร์ฟทั้งซีอิ๊วหลายๆความจริงมันไม่ได้เค็มทุกคน อืม
แซ่บแล้วไก่น้อยไก่พันธุ์ แม่ไก่แจ๋
ไก่ปันแจ เลือกเอาไก่ปันแจมากิน
มันแล้วก็เหนียวทุกคน
ปัน
เปื่อยแห้ง
ปันใหญ่ไม่กินอ๋อไม่ใช่
ก็เขาเรียกว่าไก่ต้มน้ำปลา
อืม
ไก่ต้มน้ำปลา
เอาน้ำปลาด้วย
ต้มกับน้ำปลาแล้วกระเจียวกับน้ำปลา อืม อืม แซ่บทุกคน เดี๋ยวให้ขออนุญาตกินข้าวก่อนทุกคนขอตัวกินข้าวก่อน เปิดเปิดแล้วแซ่บ